สวัสดีครับ เริ่มต้นวิดีโอแรกนะครับ ผมอยากจะสอนวิธีการทำงานพร้อมๆกับคนอื่นโดยใช้ Google Drive ครับ Google Drive นะครับเป็นโปรแกรมที่จะทำให้เราสามารถทำงานพร้อมๆกับคนอื่นแบบ real time เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Word PowerPoint หรือว่า Excel ไม่ว่าคนอื่นเขาทำอะไรอยู่บนเอกสารนั้นนะครับ เราก็จะสามารถเห็นได้ทันทีนะครับ ฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องส่งงานกันไปส่งงานกันมานะครับ เสียเวลาเปล่าๆ เราสามารถทำพร้อมกันได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ อย่างแรกที่ทุกคนต้องมีนะครับ คือต้องมี Gmail account นะครับ ซึ่งผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็ล็อกอินเข้ามาที่ Gmail นะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มแอปนะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็เลือกว่า Drive มันก็เข้าไปที่เว็บไซต์ Google Drive นะครับ ทีนี้ Google Drive ของผมก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ผมก็ต้องมาสร้าง Document ก่อน ก็กดไปที่ด้านซ้ายนะครับ ปุ่มที่ชื่อว่า Create พอ Create นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะสร้างอะไรนะครับ ถ้าเรากดเป็น Document นะครับ มันก็จะเหมือนกับ Microsoft Word เลยนะครับ หน้าตาเหมือนกันเลย Presentation ก็เป็นเหมือน PowerPoint นะครับ Spreadsheet ก็คือเหมือน Excel นะครับ สมมติว่าผมเริ่มต้นที่ Presentation ก็ได้ครับ กดเข้าไปครับผมก็เลือกธีมนะครับ สมมติเลือกธีมนี้นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ ก็จะเป็น Presentation อันใหม่ให้ผมสามารถไปแก้ไขได้นะครับ ด้านบนนะครับ ผมสามารถเปลี่ยนชื่อได้ ผมก็เปลี่ยนชื่อครับ ซึ่งผมก็สามารถที่จะเพิ่มสไลด์เหมือนตอนที่เราทำใน PowerPoint ปกติเลยนะครับ สามารถแก้ไข Title ได้อย่างนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยในกรณีที่เราอยากจะให้คนอื่นมาทำงานกับเรานะครับ เราก็กดปุ่มแชร์ด้านขวาบนนะครับ แล้วผมก็สามารถที่จะ Copy ลิงก์นี้นะครับ ไปให้กับคนอื่นนะครับ พอคนอื่นเข้ามาปุ๊บ เขาก็สามารถที่จะมาแก้ไขงานตัวนี้ได้นะครับ หรือว่าผมอาจจะสามารถกด invite เป็นอีเมลส่งก็ได้นะครับ ก็ใส่ไปครับ เป็นอีเมลของผมก็ได้ครับ แล้วก็กด send นะครับ ทีนี้พอผมไปตอบรับในอีเมลนะครับ ผมก็จะสามารถเข้ามาแก้ไขได้นะครับ โดยปุ่มทางด้านขวานะครับ ผมสามารถแก้ไขสิทธิ์ของคนคนนั้นได้นะครับ พอกดเข้าไปนะครับ ก็ผมก็สามารถระบุได้ว่าเขาจะเป็นเจ้าของไฟล์นี้เลยหรือเปล่า อันที่2ก็คือสามารถ edit ไฟล์ได้ อันที่3คือแค่คอมเมนต์ได้อย่างเดียวนะครับ อันที่4คือดูได้อย่างเดียวทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะให้สิทธิ์กับเขาแบบไหนนะครับ ผมก็ให้สิทธิ์เป็น can edit ก่อนแล้วกันครับ แล้วก็กด done ทีนี้ผมก็จะรอให้เพื่อนของผมเข้ามาใน Doc ตัวนี้นะครับ ทีนี้พอ อีกคนนึงเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นไอคอน ข้างบนตรงนี้นะครับ มีรูปหน้ามีชื่อให้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเรามีคนอื่นๆมาทำงานร่วมกับเราในเอกสารฉบับนี้นะครับ มันก็จะโชว์เป็นหลายๆไอคอนนะครับ ทีนี้เนี่ยไม่ว่าคนอื่นเขาจะทำอะไรนะครับ เราก็สามารถเห็นได้นะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยเรารู้นะครับว่าเขาเนี่ยทำงานอยู่บนสไลด์หมายเลข1นะครับ เพราะว่าไอคอนของเขาเนี่ยมันอยู่ที่สไลด์หมายเลข1นะครับ พอเขาเปลี่ยนสไลด์ เราก็จะเห็นนะครับว่าเขาเปลี่ยนสไลด์นะครับ หรือว่าพอเขาพิมพ์อะไรลงไปนะครับ เราก็จะเห็นเช่นเดียวกัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เขาพิมพ์มาสไลด์ที่2นะครับว่า hello how are you นะครับ ทีนี้ถ้าเขา add รูปลงมาเราก็ยังเห็นได้นะครับ อย่างนี้ครับเขาก็มี add รูปลงมานะครับ เราก็เห็นได้ว่าเขาเพิ่ง add รูปมานะครับ ทีนี้มาดูแถบด้านบนนะครับ แถบด้านบนเนี่ยมันก็จะหน้าตาเหมือนกับ Microsoft Office ทั่วไปเลยนะครับ ก็มีทั้งไฟล์ มีทั้ง Edit มี View มี Insert และอื่นๆนะครับ ซึ่งเราน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้สมมติว่าผมทำงานเสร็จแล้วนะครับ แล้วอยากจะไปแก้ไขครั้งสุดท้ายใน Microsoft PowerPoint นะครับ ผมก็แค่กดไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วกด Download as แล้วก็เลือกมาที่ Microsoft PowerPoint นะครับ แล้วกดเข้าไป มันก็จะทำการดาวน์โหลดมาเป็น PowerPoint ไฟล์นะครับ ผมก็กดเข้าไป เพื่อสามารถไปแก้ไขใน PowerPoint ได้นะครับ นี่นะครับ ผมสามารถเข้าไปแก้ไขได้ตามใจชอบเลยนะครับ ทีนี้เรามาใช้ Word กับ Excel ดูบ้างนะครับ ก็ผมแอบอันนี้ก่อนนะครับ เราก็สามารถที่จะไปสร้าง Word document ได้นะครับ ก็กลับมาที่ Google Drive นะครับ แล้วก็กด Create แล้วก็กด Document มันก็จะคล้ายๆกับตัว PowerPoint เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมก็สามารถแก้ชื่อของไฟล์ได้นะครับ แล้วก็สามารถทำอะไรกับไฟล์บนนี้ก็ได้นะครับ และถ้าอยากจะให้คนอื่นเข้ามาทำงานด้วยก็กดปุ่มแชร์ด้านขวาบนนะครับ แล้วก็ Copy ลิงก์นี้ไปแล้วก็ส่งอีเมลให้กับเขานะครับ หรือเราจะสามารถ invite เขาโดยตรงเลยก็ได้นะครับ เช่นเดียวกันกับ Microsoft Excel นะครับ ผมก็แค่ไป Create แล้วก็เลือก Spreadsheet มันก็จะหน้าตาเหมือนกับ Microsoft Excel เลยนะครับ แล้วในส่วนอื่นๆนะครับ Create มันก็จะมีฟอร์มนะครับ ถ้าทำเป็นฟอร์มเนี่ย มันก็จะทำเหมือนเป็นquestionnaire หรือทำแบบสอบถามนะครับ ซึ่งมันก็จะมีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่ต้องการทำวิจัยหรืออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ drawing นะครับสำหรับคนที่ทำกราฟิกนะครับ เราก็สามารถทำกราฟิกร่วมกับคนอื่นได้ผ่าน Google Drive นะครับ ก็เท่านี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเอา Google Drive ไปใช้เนี่ย ผมก็อยากจะให้ลองไปใช้ดูนะครับ เพราะว่ามันช่วยลดเวลาในการทำงานให้กับเราเยอะมากนะครับ คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องรองานจากคนอื่นอีกต่อไปแล้วนะครับ เราสามารถที่จะทำงานพร้อมๆกันไปเลยก็ได้นะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ